TikTok ครับวันนี้ก็มีรับรางวัล TikTok ก็มา ทำไมทุกคนมองหน้าแปลกอะ
เรียกว่าตอนนี้เป็นดาว TikTok เต็มตัวแล้วเลยไหมคะ
โอ้โหก็เพิ่งมาเริ่มขายของ ดันขาย ก็ ขายแบบว่า เป็นตัวเองอ่ะคือมันไม่ได้ขายหรอกคือเล่น TikTok เป็นตัวเองก่อนแล้วก็ธัญญาเขาก็ขายอยู่แล้วก็เลยลองช่วยกันดู
ยากกว่าที่คิดไหมคะพี่
ฮะ
ยากกว่าที่คิดไหมคะ
ยากนะ แต่สำคัญคือเหนื่อยอ่ะไม่เคยรู้ว่าการขายของบน TikTok จะเหนื่อยแบบนี้ คนที่ไลฟ์แบบ6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงนี่คือเก่งมาก
คือต้อง boost energy ตลอดเวลา
เหนื่อยมากนะจริง
คนเชียร์เยอะ
คือ มันมึนๆอ่ะ เลย พูดไปเรื่อย
ใช้ช่วงชุลมุนอะไรอย่างงี้
ใช่
รู้สึกว่าคนที่เข้ามาดูจะชอบแบบ energy พี่เป๊กแบบนี้ไหมคะเพราะว่าตอนเราทำ
ชอบแต่พี่ก็แบบพอดูตัวเองแล้วก็รู้สึกแบบว่าบางทีมันก็มากเกินไปนะ
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าพยายามแบบว่า control หน่อย
อาจจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของพี่อะไรอย่างเงี้ยด้วยไหมคะ
มุมจริงเลยแหละนั่นน่ะ
<laughs>
ได้เห็นพี่เป๊กแบบว่าทั้งชิมทั้งใช้ของต่างๆที่เขาแบบมาขายในไลฟ์ด้วยอะพี่เป๊ก
คือต้องยอมรับว่าของที่เราไม่เคยเห็นใน TikTok เนี่ย เยอะมาก พอมาโดยเฉพาะเรื่องอาหารเนี่ย
ค่ะ
เรื่องอาหารเสริมแบบนี้มันค่อนข้างหลากหลายมากเลยแล้วก็ จริงๆมีของดีเยอะอ่ะ ซึ่งเราไม่ค่อยได้เคยรู้เลยถ้าเกิดไม่ได้เข้ามาใน TikTok
พี่เป๊กถือว่าได้ช่วยกับพวกพ่อค้าแม่ค้าที่เขาแบบว่าเพิ่งเริ่มต้นด้วยอะพี่เป๊ก
ครับ ก็ช่วยนะเพราะว่าเรา ก็รับ ทุกคนที่เข้ามาไม่ได้มีการ เลือกอะไรอย่างเงี้ย
พี่เป๊กพอเริ่มขายมาสักพักหนึ่งตอนนี้จับทางได้แล้วยังครับ
ยังไม่ค่อยได้เลย
เออมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปใช่ไหม
มันก็ต้องไปเรื่อยๆตาม
เออ
นะตามอารมณ์ด้วย
แต่ก็ยังเป็นตัวของตัวเองตามสไตล์พี่เป๊กอยู่เนาะ
ก็เป็นตัวของตัวเองครับใน TikTok นี่จะเห็นตัวเองชัดมากเลย
อืม
อะไรมันหนักหนักกว่ากันว่าของกินกับของใช้อะไรแบบเนี้ยครับ
ของกิน เยอะๆก็ต้องกินอ่ะ
อ่า
เนี่ยแล้วเราก็ต้องพยายามแบบว่า ตื่นมาออกกำลังทุกวันของใช้ก็เยอะมาก ผสมกันไปครับ วันหนึ่งก็ต้องมี6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงนะ5 โมงถึงเที่ยงคืนเลย
บางทีต้องแบบทำความรู้จักกับสินค้านั้นๆก่อนเลยครับ
นิดนึงครับ ก็เราก็ต้องศึกษาก่อน คืนนึงอ่ะ
ตอนนี้ฮอตหรือยังครับพี่มีคน
เรียกว่าตอนนี้ติด
ฮะ
มาจ้างเยอะยัง เขา
สินค้าเข้าเยอะ
เขามาจ้างให้เราไลฟ์เนี่ยก็มีเยอะครับเยอะ
เข้าเยอะ โอ้แต่
นับเป็นชิ้นประมาณกี่แบรนด์
เรา limit แค่วันละประมาณ20 วันละ20
ค่าตัวแพงหรือยังคะ
ไม่แพงก็แบรนด์หนึ่ง 35,000ไม่แพง
เป็นเลท
ก็คือจ้างได้ยังรับได้ตลอด
ก็อาทิตย์หนึ่งก็เอาแค่แบบว่า3 วันอะไรเงี้ยคือมันเหนื่อยอ่ะ แล้วมันต้องดิ้งหน่อย
รับขนาดนี้คือเป็นขึ้นแท่นเป็น ดาว TikTok ได้แล้วนะครับพี่เต็ม
ไม่มันจะเป็น
ยังเหรอ ให้คนอื่นเป็นไปก่อนเหรอยังไง
ไม่ก่อน
เออ
ตอนนี้ไม่อยากเป็นดาว
เอออยากเป็นอะไรครับ
เป็นตัวเอง
เออ
เป๊กแล้วเวลาบรรยากาศตอนที่นั่งพูดคุยกันในวงตอนขายของอย่างเงี้ยครับมันมีจังหวะโบ๊ะบ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เป๊กกั้นขำตัวเองยังไงบางทีแบบเราเล่นมุกเล่นอะไรออกไป
มันลืมตัวบางทีเรา เนี่ยอย่างนั่งแอนดูกับอ้นกับอะไรเงี้ยบางทีมันก็ลืมว่าเรา ไลฟ์อยู่มันก็พูดจา ไม่ค่อยพออ่ะ ซึ่งดูตัวเองเราจะดูไม่ดีเลย
แต่ยังไม่เคยเจอปิวใช่ไหมพี่
ยัง
กลัวโดนปิวไหมคะ
มีแค่โดนเตือน
ก็ยังไม่เคยนะ
อ๋ออย่าง
เราอาจจะไม่เราอาจจะพูดแค่คำไม่พอแต่ว่าไม่ได้พูดคำที่ผิดกฎอะไรเขาอะครับ
ไม่ได้ผิดกฎ
แต่คนก็ชอบในสไตล์แบบนี้ของตัวพี่เป๊กเองมันดูเป็นธรรมชาติ
ก็ คนน่าจะเป็นแปลกอะคนไม่เคยเห็น
เออ
อาจคนอื่นอาจจะไม่เคยเห็นพี่จริงๆว่าเป็นยังไงมากกว่า อันนั้นมันคือจริงๆอะ TikTok มันเร็วมาก
วันหนึ่ง6 ถึง 7 ชั่วโมงพี่เป๊กมันใช้ความพยายามสูงเหมือนกันนะพี่
สูงมากนะเมื่อยอะ
อืม
เมื่อยมึน
<laughs>
เมา มันเมื่อยใช้ energy เยอะมาก
เสียงหายบ้างยังคะบางคนเขาไลฟ์จนไม่มีเสียง
เออกระทบสุขภาพไหมพี่
พี่ก็พยายาม ดูแลนะในวันที่เราไม่ได้ไลฟ์เราต้องดูแลตัวเองนิดนึงอะ
5-6 ชั่วโมงนี่พี่รัวยาวเลยหรือว่ามีพักช่วง
รัวยาวเลย
รัวยาวเลย
คือแบรนด์ครับแบรนด์เขาขอว่าต้องมี
รัวยาว
บริหารตัวเอง
พี่เป๊กเท่านั้นด้วยเหมือนกันไหมครับ
ก็ต้องคู่กัน
อ๋อ
โอเคนะ
อยากพี่เป๊กขอเรื่องวันเกิดนิดนึงได้ไหมคะ
นะ
มันเกิดนิดนึงที่ผ่านมา
ฉลองวันเกิดไปใช่ไหมคะค่ะปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ได้ เออ
ก็ปีนี้ไม่ได้ฉลองอะไรเยอะนะครับก็แค่กันเองเพราะว่ามีเรื่องของ พระราชินีก็เลยไม่ได้แบบว่าจัดอะไรมาก
แต่คนก็ชมว่าคือพี่เป๊กหน้ายังหนุ่มอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยพี่
51เอง
เออ
โอเคนะ
เออโอเคพี่เป๊กที่เกิด
เริ่มจะขยับเรื่องอื่นแล้ว นะ
พี่เป๊กถ่ายรูปก่อนพี่ถ่ายรูปก่อนโอเคถ่ายรูปก่อนครับ
ฮะ
ขอบคุณพี่เป๊ก